สวัสดีครับอยู่กับผม Jansun นะฮะวันนี้ผมมาตกปลากับพี่ๆนะครับ เดี๋ยวพาไป แนะนำตัวทีละคนกันเลย เริ่มจากคนที่ มีผู้ติดตามโคตรเยอะเลยนะ เยอะกว่าผมอีกนะครับใน Facebook อ่ะ นี่เลย
สวัสดีครับอบตคือครับแน่
แนะนำตัวแค่นี้อันนี้
อะไรอ๋อ
รนุ่งครับ
รถนูครับ
นี่เลยนี่เลยนี่
อันนี้มือเชฟ
มือเชฟ ทำทุกอย่างนี่แหละ
มือเชฟมือเชฟ
บอกชื่อให้ FC รู้สิ
ชื่อนาลีครับ
แม่งเล่นชื่อมงเลยชื่อเราไปเราด้วย
เป็นเรามาพร้อม
ก็ตามนี้ครับพวกเรามา กันอยู่4คนแล้วก็เดี๋ยวต้องจะมีพี่ๆอีกหลายคนตามมานะครับ ก็บ่อปลานี้เนี่ยเป็นบ่อปลาที่ พี่คือมาถ่ายคลิปตลอดนะครับครั้งนี้ผมก็จะมาตกกับพี่ๆเขาด้วยนะครับแต่ยังไม่แน่ใจว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่านะครับต้องไปลุ้นกันไปครับ let's go พี่บอกว่าอะไรนะไอ้ตัวเนี้ย
เล่นของนอก
นี่ของนอก
ถ้าตัวนี้บอกว่าถ้าปลาไม่กินนี่เลิกตกปลาได้แล้ว
อ่านไม่ออกหรอก
นี่ไง
<laughs> อย่า
ตัวนี้ฮะ เขาบอกว่าถ้าเอาตัวนี้ไปตกเนี่ยถ้าปลาไม่กินนี่คือเลิกตกปลาได้เลย
ของเล่นใหม่ ไส้เดือนเหรอ
มันเป็นพลาสติกนะ
มันเป็นพลาสติกเนี่ย
เป็น คล้ายๆเนี่ยมันจะเป็นรูปทรงเหมือนตะขาบใส่ทีละอัน
ทีละอัน
อ๋อแกะทีละเม็ดทีละเม็ดใส่นะฮะ ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะตกปลามาตั้งนาน
เกี่ยวกับ
ใส่ทีละเม็ดเหรอเจียวกะ
แต่เทียมเม็ดเนี่ย
ใส่ทีละเม็ดหรือเปล่า
แล้วเม็ดตรงขอเบ็ดเนี่ย
อ๋อแสดงว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ไส้เดือนหรือว่าอะไรเลย
ไม่ต้องใช้
ใส่เม็ดเดียวเลยเหรอเม็ดเดียวเลยเหรอ
โอ้โหผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าไอเหยื่อ
เอ็ก็จะใส่
ไอภาษาจีนเนี่ยมาอะไรไม่รู้อย่างนึงอะว่ามันจะกินดีสักแค่ไหนนะครับ
ไส้ไก่ด้วย
ผมว่าจะเอาไปลงที่บ่อ
เรามาดูไส้ไก่ ไส้ไก่นี่ก็ตัวตึงนะไส้ไก่
มาทำไอ้กีซะหน่อย
ก็ไส้ไก่ด้วยเหรอ
ไส้ไก่นี่นวดต่างต่อ
โอ้โหอุปกรณ์อย่างพร้อมนะครับทุกคน ถือว่าเป็นระดับมืออาชีพ
นอก อยู่ข้างในนี่หรอ
อันนี้ก็เป็น
มีไส้แดงไส้เดือนแดง
ไส้แดง เดี๋ยวแกะให้ทุกคนดูนะครับ นี่
ไส้ไก่เกลือไส้ไก่นี่
เงากว่า
ไส้เดือนแดงเป็นแบบ
แล้วกูใจเป้ากว่า
นี่อย่างนี้เลย มีความ คล้ายมากเขาให้แกะทีละตัวทีละตัวแบบนี้เข้าไปใส่
เด้อเลย
อันนี้ปั้นสูตรไหนครับ
สูตรพื้นบ้าน
สูตรพื้นบ้าน
ถ้าปั้นแบบมืออาชีพนี่ต้องใหญ่กว่านี้
แสดงแบบนี้คือแบบ ธรรมดา
บ้านๆ
อยากเห็นแบบสูตรพื้นบ้านกับสูตรพื้นดินไหม
อะไรนะ
มีแบบสูตรพื้นบ้านแล้วก็สูตรพื้นดินด้วยนะ
สูตรพื้นดินนี่ทำไง
แล้วมีสูตรพื้นน้ำด้วย
อยากเห็นแล้ว
พีไหม
ตอนนี้เราโยนเบ็ดกันไปประมาณ3 2ตัวนะฮะเขาเรียกเป็นคันนี่หว่าเขาไม่เรียกเป็นตัว2คันนะครับ
เอามาแก้ตัว เอานะเอานะ เอานะเล็งพิกัดนะ เอา
นิดหน่อยเลยเบาๆพอ เราดูก่อนมั่ว
มาไว้แทนตัวนี้ ก็อย่าเพิ่งปรับเชือกดิบ่อมันลึก สังบ่อมันลึกปล่อยเชือกมาก่อน
ทุกๆครั้งที่เราจะถ่ายคลิปและทำอะไรนะครับเราต้องมีการ เติมน้ำอมฤต หรือจะเรียกอีกชื่อนึงก็คือ น้ำเพิ่มอรรถรสในการสนทนานะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำแก้วก่อนนะ นี่ผมจะทำแก้วนะ
อ๋อสร้างเปล่า
ผมจะทำแก้วนะนี่ เป็น น้ำอมฤตนะครับ
อ๋อต้องถ่ายรูปใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะเป็นคนที่เติมคนแรก
วางยาวางยา
หรือว่าโชคดีไป
สุดยอด เดี๋ยวผมจะลิ้นให้ทีละคนกินนะ ให้เชฟก่อน
มา
ครับเชฟ
โอ้ย น้ำอะไรวะเนี่ย
น้ำอมฤต กินแล้วคุยสนุก
กินแล้วมีฤทธิ์ แม้กระทั่งเพื่อนฝูงก็ยังตีกันได้
เฮ้ยน้อยไปน้อยไปแก้วแรกมันต้องแบบ เฮ้ยอร่อยอร่อยน้ำยี่ห้อนี้อร่อย
ดูไปเหรอ
อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง ให้พี่ย่านะครับ จัดไปลูกเพ่
อาการหลังกินเป็นยังไง
คุยสนุก คุยไม่ถูกคอ เนี่ย
รสชาติมันกันบ้านๆ
เอ้ยไม่มีอาการเลยเฮ้ย แข็งแข็ง เดี๋ยวเราไปลุ้นปลากันนะครับเดี๋ยวเรากินน้ำอมฤตไปเรื่อยๆแล้วก็ลุ้นปลากันไป นะฮะถ้าได้ไม่ได้ปลาเราก็ยังมี นี่นะฮะ นี่ ไก่ เยอะมากนะฮะเลี้ยงไว้เยอะมากสวนนี้ เดี๋ยวพาไปดูสวนนะโอ้โหเป็นสวนกล้วยนะครับ มีมะละกอด้วยนะฮะ โอ้ได้ยินเสียงห่านไกลๆ ต้องบอกว่าเป็น เกษตรแบบผสมผสานนะครับนู่นห่านอยู่นู่น โอ้ เป็นไงต้นกล้าอันนี้เป็นลูกของอบต.คึนะครับทุกคนน่าจะเคยเห็นอยู่ในคลิปอยู่นะ ฮะเดี๋ยวเราไปดู
รอบสอง
อบต.คึโยนนะฮะจังหวะนี้นะครับ
ต้องถ่ายตัวส้มกูด้วยเนี่ย
เล็งตรงไหนเล็งตรงไหน มาดูกันนะครับว่า ดอกนี้จะเป็นยังไงนะครับดูครับระดับมืออาชีพเขาโยนนี้ เรียบร้อยนะครับโอ้โหไปถึงฝั่งนู้นเลยนะ
นั่นไง
สุดยอดนะฮะ เลยไปถึงฝั่งนู้นแล้วก็ลากกลับมาต่ออาหารไม่รู้เป็นไงบ้างนะโดนก้อนหินดังแปะเลย <laughs> โอ้โหแม่นจริงๆอ๋อพี่คือตั้งใจเล็งก้อนหินก็ดูอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ ตั้งใจเล่นก้อนนี้
แบบนี้นี่เอง
<laughs> มันเป็นไปตามแผน
โอ้ตามที่วางแผนเป๊ะ เพื่ออะไรครับเนี่ย อาหารกระจายหมด <laughs> เอา วันนี้ของพี่ญานะครับลำนี้ใหญ่ยาว หมายถึงเบ็ดนะฮะ ฮู้หู ยังไม่ได้สักตัวเลยนะครับผ่านไปเกือบ3 ชั่วโมงแล้ว <laughs> ตะกี้ก่อนตกนี่ คุยใหญ่คุยยาวทุกคนเลย
ได้แน่นอนได้แน่นอนตอนนี้ยังไม่ได้ย่างเลย
ตอนนี้นี่ เหลือแค่ไก่อะเราจะกินไหมเนี่ย <laughs> สักตัวสองตัวไหมนี่ เฮ้ย
ครับตัวนะ
เชื่องมากเลยนะฮะนี่
อยากจะไปเต้นอยู่บนตะแกรงแล้ว
ขนาดยื่นกล้องไปใกล้ขนาดเนี้ย
มันไม่หนี
มันยังไม่สนใจคือทุกคนคิดดูดิ เนี่ยใกล้ขนาดเนี้ย เนี่ย
ทำมุนทานเนี้ยบอกด้วย
ไก่ที่นี่นี่ กวนตีนมากทุกคนไก่ที่เนี่ย
อาหารแห้งแล้ว
นี่นะ
นี่สกาย
เราเปลี่ยนสูตรนะฮะตอนนี้เนื่องจากว่า3 ชั่วโมงที่ผ่านมาไม่มีค่าเลยก็เลยต้องไป บ้านแล้วก็ไปเอา ไอ้ดำๆนี้มานะครับ
เนี่ยตะกั่วแตงว่า
ไส้ไก่ นะ
เดี๋ยวเข้าไปซื้อตะกั่วใหม่นะ
เราลุ้นว่าถ้าเปลี่ยนสูตรของพี่ญาแล้วจะได้ผลหรือเปล่า
รับรองได้ตัวแน่ๆ
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นไหม
หนักกุญเจนนอนนั่นเว้ยว่ะ
ได้แน่นอน
ตัวนี้คือตัวที่ปลา ชอบกินที่สุดของบ่อนี้นะครับ
สูตรลับ
สูตรลับเฉพาะเจ้าของบ่อ
ซึ่งไม่ลับแล้วแหละวันนี้
เวลาใครที่มาขโมยก็นี่นะครับใช้ไส้ไก่นะทุกคนนะ
ถ้าไส้ไก่ไม่กินเอาไปใช้ไส้มนุษย์แทน
<laughs> ไส้มนุษย์หมัก ฮะเตรียมประโยชน์นะฮะไส้ไก่ ติดตั้งสมบูรณ์แบบ
หนูอะไร หนูต้องตอนเจ็บเป้าฮะกัน
หน่อยอ่ะ ตั้งแต่นี้เนาะ
ตั้งใจจะโยนแล้วนะครับ
ไปหนอไปรู้ป่ะเนี่ยรู้ไปหนอ
ป้า บอกเลยว่า มันยิ่งกว่านักแม่นปืนอีกนี่
แม่นมาก พอดีเป๊ะ ใส่ไก่ตัวเดี๋ยวโจตัวห้าโอเค
จุดตัวจริงๆเนาะ
ทุกอย่างลงตัว
นี่ฮะ
นี่คือระดับโค้ด
แย่กว่าการที่ท้องไม่มีพ่อก็คือ
ท้องไว้ลูก
<laughs> ท้องไม่มีลูก พี่คืออุ้มท้องมา 3-4 ปีนะฮะ แต่ว่าไปตรวจหาหมอนะหมอบอกว่าไม่มีลูก
อ้วน
เป็นไปได้ไงวะแม่ง
บอกว่ามึงอ้วน
ท้องใหญ่ขนาดนี้มาเป็น 2-3 เดือนแล้วเนี่ย 2-3 ปีแล้วเนี่ยไปตรวจเท่าไหร่หมอก็บอกว่า ไม่ได้ท้อง แต่อ้วน นะฮะเอานะฮะ
เจ๊กินลูกด้วยเหรอ
ตัวแรกนะฮะมาแล้วนะฮะตัวแรกมาเอ้ามาแล้วนะครับ
โอ้ไม่ได้ว่ะ
อ้าวสรุปว่า
ไม่ได้
โอเคกลับไปนะฮะไม่ถ่ายแล้วนะฮะ โอ้สรุปว่าได้นะครับสรุปว่าได้นี่ โอ้วิ่งไปวิ่งมา2 รอบ และนี่ก็คือปลาใน
ตัวแรกของเรา <laughs> ปลาใน
ตัวตีดเดียวเองอะ
ปลาในปล่อย
ตัวเล็กมากเลยอะ ตัวเล็กมากเลยอะ เอาปล่อย มันมีโอกาสเท่าขาเรานะครับปลาในนะเพราะฉะนั้นเราจะ ยังไม่ เอาปล่อยไป เอาตัวอะไรลองวะเนี่ย มาแล้วทุกคนมาแล้วโอ้โหทำไมมันรุนแรงขนาดนั้นเนี่ย เอานะฮะเอานะฮะนะ
ติด โอ้
โอ้โหพี่ก็ดึงซะแบบ เหมือนปลานี่แบบ
ปลาหลุด
หลุดหน้าบ่อ
โอ้ เหลือหน้าบอก
ไม่ได้นะครับ
ส่งเขาจังหวะ
เฮ้ย
ดูไลฟ์เกินมั้ย
โอ้ได้แต่ไส้ไก่มา
ดูเบ็ดงอมาตั้งแต่ต้นจนปลายนะสรุป หลุด เอาละครับทุกคนหลังจากที่เรากินน้ำอมฤตไปสักแป๊บหนึ่งนะฮะ ตอนนี้พวกเราก็เริ่มได้ที่แล้วนะฮะแล้วก็เริ่มหิวแล้ว เราจะมาทำส้มตำแบบ เครื่องปรุงมีบ้างไม่มีบ้างให้ทุกคนได้กินกันครับ มาดูส้มตำสูตรของผมนะครับ
ลูกลูกปีนี้หรอลูกโซ่นะ นางรู้จอมตัวอีกไร
อันดับที่หนึ่งก็ต้องใส่พริกไปก่อน สัก กี่เม็ดดี2 เม็ด
จะคลาอะไรเนี่ย
แล้วก็
ลาลาไปกูจะประทานอะไรเหมือนสั่งเวลา
ใส่กระเทียม นะครับพริกกับกระเทียมก่อน
ทางไหนวะ นั่นกี่ อ๋อ
นะครับตอนนี้ผมกับพี่นู่สองคนก็กำลัง เมามัน
ส้มตำจำเป็น
ส้มตำแบบ มีบ้างไม่มีบ้าง
เฮ้ยได้นมกล่องนึงนี่ดีขึ้นเยอะ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ไม่ใช่ เจียวตาจอมไม่ครบว่าจะตามส้มตำนะ
อุ้ยทำไมเราก็ตำได้อร่อยเหมือนกันเนี่ย จริงๆนะเนี่ยครับจริงๆนะฮะเนี่ย
สื่อสารเอาตัวนะเนี่ย
โอ้อร่อยจริงอร่อยจริง
ตำขายได้เนี่ยน้องซังเนี่ย
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ยังไม่ได้
ขายได้ช่วงนี้นะ
เนี่ยส้มตำลีลาหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ส้มตำลีลาส้มตำขี้คุย
ส้มตำกี่คุย
ไงอร่อยยังไงวะ
ยังไม่ทันได้กินเลยแค่บอกเปิดร้านขายแล้วอ่ะ
อร่อยยังไงวะเนาะ
นะทุกคน เดี๋ยวเรารอ
แต่จริงเลยอร่อยยังไง
ตำขี้คุย
นี่นะฮะนี่นะฮะน้ำจิ้มของเรา น้ำจิ้มเหรอเฮ้ยเขาบอกว่าน้ำจิ้มแบบเนี้ย ก็อารมณ์เอาไอ้ตัวเนี้ยไปราดให้กับ
โอ้ อารมณ์หนูฮันนอนไรนะฮะอะไรอ่ะ
มาเดี๋ยวเราจะใส่ น้ำอันเข้มข้นที่เราทำ มาตรงนี้แล้วนะครับ
มุดจอนนะครับพ่อ
ไม่น่าปล่อยไปเลยว่ะ
นี่นะฮะ เทเข้าไป
ว่าเอาแค่นี้ก่อนไหม
รู้สึกผมรอไม่ค่อยไหวแล้วครับคุณพี่
โอเค
มาเรา
ขอได้ไปได้
ดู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 นี่ชิ้นเท่านี้
กินโชว์หน่อยกินโชว์หน่อย
กินได้น้ำลายไหลแล้วครับทุกคน เอานะฮะโอ้โห อุ้ย นี่ฮะ
ปลาร้ายังเหลืออยู่ขวดนึงด้วย
นี่นะฮะ
แซ่บ แซ่บเดี๋ยวตาอะไรมาแก้มหน่อย
ลองชิมดูพี่
ตั้ง
โคตรอร่อย
อร่อยอยู่แล้วแดงคราวเนี้ย
มา
อย่าให้ไก่กิน
ลองดูครับ
เดี๋ยวเราต้องกินบ้าง สจากการหมอซิ
อร่อยจริงว่ะ ไม่ปล่อยช้อนละไม่ปล่อยช้อนละ
ต้อง
มาพี่ขึ้นมา
เออ
เป็นไงอร่อยใช่ไหมล่ะ
มันไม่ได้เผ็ดอะไรนะแต่กระเทียมเยอะแสบลิ้น
กลางนะ นะ
โอ้มีผักด้วย
มี ไม่ได้อย่าให้ไก่กินอย่างเดียว
กลิ่นได้กลิ่นได้
คนก็ต้องกินด้วย
โอ้หนังมอยนู้นหน่วยนู้นตอน
ก็
เก็บทั้งวันเลยใช่ไหม
โอ้มันสับอะไรวะเนี่ย
นี่คนสั่ง
มีกระด้วย
ยังมีแมงอยู่เลย
นี่แหละ ปลอดสารพิษ
ยังมีแมงอยู่เลย
นี่แหละเสียงดีเลย
เฮ้ยอร่อยเว้ย อร่อยเฉย
อะไรเฉย
สาว
หรือว่าอะไรก็อร่อยวะตอนเนี้ย
มันเขากัน
เราจะ走来了，我等过来了，
นี่ผักก็มีแต่ต้องดูดีๆกันนะ
เราไม่ใจร้อน อร่อยอร่อย
นะขอกินสัก
ไปได้
คำโตๆเลย
ไม่น่าเชื่อว่าที่แบบนี้จะมีส้มตำกินด้วยนะ
ใช่
หมดไปครกหนึ่งครับไม่พอนะเรามาทำเพิ่มนะครับ ผมจะ
สาวเจ้าเลยจำมั้งรู้แต่
ครกที่สองพร้อมแล้วครับทุกคน
เดี๋ยวป้องห้างขอสุกเลย
ดีกว่าตะกี้
ดูอารมณ์แต่ละคน
เข้มข้นนิดนึง
เหมือนว่ามันจะไม่ค่อยใช่ เมาเหล้าแล้วเนี่ย
เข้มมาก แต่ไม่เผ็ด
จ้ะ
เข้มข้นแต่ไม่เผ็ด
นอนเนาะ 我当拒绝了。
กินเยอะเนาะ
<laughs> เอามาเมื่อกี้ใช่ไหม
กลางปลา
และครกนี้ก็คือครกที่
สาม
3นะครับ โอ้โห เยอะเลย
วันนี้มันไปอดอยากมันจะนะแม่งกิน
มา
มา
เนี่ย
加水下来。
กินมะนาวกินส้มตำกินเอากินเอา ยุนโจ้จุล่าอะไรแต่เนาะ
มีพรสวรรค์
ก็เจอ
มาแล้วก่อนเราจะใส่น้ำปลาร้าเข้าไป คนเข้าไป
<coughs> กดเข้าไป <coughs> ชูรสถึงดิ เยี่ยม
กินเสร็จกระดูกเปล่าอะปลาร้าเยอะขนาดนี้
ดึงโอ้ดึงเอาหมุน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 
ไอ้เหี้ย
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เฮ้ยอย่าไปใต้นั้นอย่าไปใต้นั้น้
โอ
อย่าไปใต้นั้น
ตัวน่าจะใหญ่นะครับตัวน่าจะใหญ่ครับ
มึงก็หยุดร้องก่อน
มาแล้ว
โอ้ปลาหมอ
มาแล้วนะครับ ว้าวตัวใหญ่
เฮ้ยปลาหมอปลาหมอ
ตัวใหญ่มากทุกคน โอ้แล้วทำไมท้องมันแปลกๆวะ
เกล็ดมันเกล็ดมัน
มาเหมาคำได้
ปลาหมอปลาหมอ
โอ้เยี่ยมนะครับ ได้ตัวแรกที่สามารถกินได้แล้วนะครับ
ผมว่า
นี่
ได้ปลาแล้วนะ
โอ้รูปทรงเหมือนมังกรเลยเนาะ ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะก่อไฟ แล้วก็ นั่งกันตรงข้างๆกองไฟนะครับ เพราะมันหนาว
有的好，那好有那用个的，把猪肉抱到火也到还没去做用
ในที่สุดตัวที่หนึ่งมาแล้ว โอ้โหขาวจ้ว โอ้ปลานวลจันทร์นะครับ ขาวมากเลยอ่ะโอ้โห
นวลจันทร์ ได้ละ
ใสกิ้งเลย
ทาเกลือ
ไปครับทาเกลือลุย โอ้โหตัวแรกงาม นี่นะครับ
งามอารามแท้
อ้าว กระชากซะแบบ เหมือนกระชากเมียมาออกจากชู้เลยอะ โอ้โห เข้าสู่วันที่สองนะครับ หลังจากที่วันแรก เราตกไม่ได้สักตัวเดียวเป็นไรนะ เป็นหลังรถเหรอ วันแรกเราตกไม่ได้สักตัวนะครับ วันนี้เราต้องมาแก้มือกันใหม่ นี่นะฮะ
วันนี้เราต้องมาแก้ผ้า
<laughs> อาหารยังเป็นชุดเก่าอยู่นะครับ มีอีกตัวอยู่นู้นเดี๋ยวเอาตรงนู้นเลยไม่เป็นไรเอาสองนี้ให้รอดก่อน นี่นะฮะอาหารยัง
เราต้องอยู่ข้างล่าง
เยอะ นะ วันนี้มาตกแบบจริงจังแล้วนะครับ เมื่อวานเราไม่จริงจังนะ
ก็หมดจริงจัง
นะครับทุกคนตัวแรกได้แล้วนะฮะโอ้โหตัวใหญ่มาก
นี่ ใช่แล้ว
นี่
นี่5 นิ้ว
5 นิ้วกว่า
โอเค เยี่ยมสวยไซส์สวยเลย
ถือว่าเป็นการ
เปิดฉาก
เปิดฉากที่ดีนะฮะ
สำหรับวันนี้นะ
สวิงไอ
โอเค
อันนั้นอยู่ไหนนี่
นี่
นี่นะ ไกลหน่อยไกลหน่อยเดี๋ยวมัน เข้าไปข้างใน
อ่ะ นี่
เสียวมากเลยนะ
ลงไปในรูนะ โอเค
สุดยอด
เยี่ยมไปเลย
ตัวแรกเปิดฉากนะครับ
มาแซงกันจ้ะ
ไม่ต้องมีสูตรพิเศษ เดี๋ยวไปล้างมือกัน ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับสำหรับ ตัวแรกของเราในวันนี้ วันนั้นเรามาเราไม่ได้อย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเรา ล้างมือกันตัวใหญ่ด้วยนะฮะ5 นิ้ว ปลาตะเพียนนะครับ ลงไปข้างล่างด้วย ตักน้ำสัก แปงหนึ่งมา ได้เอ้ย นี่เบามากนะเนี่ย โอ้พี่คือกินอีกแล้วครับตอนนี้จังหวะนี้เบ็ดเล็กนะครับ
ไงดียังไงดี
เบ็ดงอ รุนแรงมากนะครับโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ปลาใน
คาดว่าน่าจะเป็นปลาในนะฮะ
ปลาในว่ะ ปลาในไซส์เล็ก
โอ้ตัวเล็กมากนะฮะไซส์นี้
ถือว่ายังเล็กอยู่
เดี๋ยวเราจะ
เราจะปล่อยให้มันไปฟ้องนายดีไหม
ปล่อยให้มันไปฟ้องนายเลย ตัวแค่นี้
ตัวนี้ถือว่ายังเล็กอยู่นะไม่มีเนื้อ
เล็กเกิน มันยังมีโอกาสเติบโตมากกว่านี้
ไปฟ้องนาย
ไปซะไอ้หนู ไปบอกตัวที่ใหญ่กว่านี้มากินซะ
ใช่แล้ว
โอ้ไก่เยอะเหลือเกิน เฮ้ยพวกมึงอย่ากินเบ็ดนะเว้ยไอ้พวกไก่ ไป
ไส้ไก่นะ
ไป ไป ไก่ที่นี่เชื่องมากครับดูดิผมจับไว้อย่างเงี้ย วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็ เนี่ยมาเป็นฝูงเลยนะเนี่ยดูดิ โอ้โห ไก่แถวนี้แม่งถ้ามีโจรมาขโมยนี่ว่าไม่เหลือ เชื่องจริงๆนั้นแล้ว หลุด
ไม่ลุ้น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  สไปจากก้อย อ๋อ ดึงมาเลย
ว้าว
อุ้ยมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วตัวที่สองของผมวันนี้
โอ้โหไซส์สวย
โอ้โห
นี่เลยนี่เลย
ไซส์เดิมเลยนะครับทุกคน
กินโฟมจริงด้วยไอ้ตัวนี้
หมันหมานมันหมาน
เนี่ยนะดูดูนะกินโฟม
มันกินอาหารแหละแต่โฟมมันโดนดูดเข้าปาก
โอเค ไซส์ตัวเท่าเดิมเลยเฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้
สวยสวยสวย ทีทีนะครับทีที คือยังไม่ได้แต้มเลยนะ
ตัวเมื่อกี้ไม่นับตัวเมื่อกี้ไม่นับ
ว่าได้ละ โอ้โหขาดเลยนะทุกคน
ขาดได้ไงวะ
โอ้โห จังหวะตะกี้ตอนกระชากผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ
ไม่มันอยู่ๆมันติดแต่จะเลโอ้โหหนู
โอ้โห ตัวใหญ่แน่นอนอย่างเงี้ย
ไม่ได้วัดเลยอ่ะ
ปลามันพกกันไกลมาเปล่าเนี่ย
อะไรวะขาดได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อไปนะครับ ได้มา2ตัวนะตัวใหญ่ด้วยทำไมท้องมันลอยอย่างนั้นแล้วเนี่ย ออกซิเจนไม่มีเหรอ น่าจะมีนี่นะ ได้แล้วได้แล้วได้ขึ้นมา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  โอ้ยโอ้โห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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยเป็นธรรมดาเว้ยตัวเนี้ย
โอ้เอานะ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  โอ้เป็นธรรมดาเว้ย เบ็ดเล็กด้วยปลาตะเพียนแน่นอนครับจังหวะนี้
ว่ามา
แน่นไง
อุ้ยไม่ธรรมดาเว้ย ตัวนี้
สรุปว่า
สรุปว่า
มันคือปลา
ปลาในอ่ะ
ในอีกแล้ว
โอ้ทำไมลากแรงยังวะ
โอ้โหเฮ้ยแต่ใหญ่ๆใช้ได้ใช้ได้ตัวนี้ไซส์นี้กินได้
โอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่ตัวใหญ่ สายนี้กี่ได้ นั้นน้ำหนึ่งแต้ม
โอ้ อันนี้เนี่ยเป็นบารมีไส้ไก่
ไม่ใช่ โฟม
โฟมเหรอ
ไส้ไก่อยู่นี่
อ้าว ได้นี่ไงมันติดท้องมาไม่เห็นเหรอ <laughs> ดูถูกชิบหาย
<laughs>
เอานะฮะปล่อยไป
เยี่ยมเยี่ยมตัวนี้ได้ตัวนี้ได้ตัวนี้ได้
ใช้ได้นะ
ตัวนี้กินได้
ปลาในนะครับไซส์นี้ถือว่า
โอ้ลากแรงนะ
กินได้ ปลาในนี่แรงเยอะอยู่แล้ว ตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปกำลังเข้ามาแล้ว นี่เลยอุ้ยสองตัวเลยว่ะ
ใช่เหรอ
เป็นไปได้ไงวะเนี่ย สองตัวนั้นเนี่ย คือดูนะ ขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ยอมว่ะโอ้ยหลุด
เห็นไหมตัวใหญ่หลุดแล้ว
โอ้ตัง
อันนี้โอ้โหปลาพวงนะครับ
โอ
มีปลาพวงด้วยนะแถวนี้
้ หลุดว่ะตะเพียนครับ
หลุดไปแล้ว น่าจะเป็นตะเพียนแต่กี้เห็นสองตัวนะครับแต่ว่า
แล้ว
ตัวหนึ่งหลุดไปมัน อะไรครับเนี่ย หลังจากที่ตกได้ 3-4 ตัว แล้วก็ยาวมาถึงตอนนี้นะฮะ
เงียบไปแล้ว
มีอาการเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ถึงขั้นนกหวีดดัง
ให้ตื่นเต้น มีอาการให้ตื่นเต้น
ต้องรอกันไปก่อนนะครับทุกคน นี่ชิวๆนะครับบรรยากาศดีดีนะ
ไปแล้ว
ถึงหน้าหนาวแล้วนะครับ แต่ผมก็ยังน่ารักเหมือนเดิม
ใช่ ลมเย็น
นกอะไรวะเนี่ย ว่าวไปแล้ว
ว้าว
คือว่าวเนี่ยรู้เลยฉายา จอมว่าว
ไม่เป็นไร
แค่แตะนิด
เดี๋ยวพาทุกคนมาดูต้นมยราบนะครับ นี่ชื่อเหมือนนักร้องเลย นะฮะ ตอนเด็กๆเคยเล่นไหมครับทุกคนนี่ดูนะฮะ
ยังไงวะเหมือนนักร้อง
ปั๊บ นี่
ยังไงวะเธอ
ก็มีนักร้องคนหนึ่งที่ชื่อว่ามายาลาบไง
เหรอ มีด้วยเหรอ
มีนี่ไง มันก็จะยุบอย่างนี้ครับสังเกตนะฮะปั๊บมันก็จะยุบ ประมาณนี้ ตอนเด็กๆหลายๆคนเนี่ยเคยเล่นนะครับ รอบนี้ต้องไม่ว่าวนะครับรอบนี้ไม่ว่าวนะฮะเบ็ดงอขนาดนี้นะครับ เดาเลยว่าเป็นปลาในแน่ๆครับ
สองตัว
สองตัวอีกแล้วเหรอ สองตัวอีกแล้ว โอ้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  ค่อยดึงขึ้นมาค่อยดึงขึ้นมา วันนี้ครับ
หลุดไปตัวนึงว่ะ
โอ้ปลาในอีกแล้วนะครับ
เฮ้ยตัวเนี่ยลูกเกิดอ่ะ
โอ้ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะ
ลูกเกิดอ่ะ สองตัวนะเมื่อกี้ฟึบอ่ะ
ใช่ไหม โอ้พลาดอีกแล้ว นี่นะฮะปลาในใช้ได้ใช้ได้
อ๋อ
หรือว่าไม่เอาดิ
ต่อกัน
ไม่เอาเนาะ เอาปล่อยไป ไปใส่หนูโอ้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 ปุ๊บไปแล้ว อย่าไปบอกเพื่อนนะว่าพวกเราอยู่ที่เนี่ย โอ้ยตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับตอนนี้
ได้
โอ้
วันนี้ได้กินด้วย
โหตัวใหญ่มากทุกคน
ย่างเลยย่างเลย
นี่โอ้โหตัวใหญ่ครับทุกคนตัวใหญ่ครับ จังหวะนี้นะฮะเบ็ดงอขนาดนี้
ติดไม้
อ้าว
โอ้อะไรวะ
โอ้ยกูเนี่ยปลากูทำไมใหญ่ขนาดนั้น
ไม่
ไม้ก็ปล่อยด้วย
มันติดปลา มันติดปลาแต่ว่าปลามันลากไปติดไม้
โอ้ได้อีกตัวแล้วครับ โอ้ มาค่อยๆเด้อค่อยเด้อ
อ้วนปักเลย
ตัวนี้ใหญ่สุดเลยตัวนี้ใหญ่สุดเลย ทุกคนครับ ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก นี่นะฮะ โอ้ นี่ตอนนี้เราก็ได้
หลุดเขาเช่นเข้าไปไหม
มาประมาณนี้นะครับนี่ฮะได้ ตะเพียนหลายตัวเลยนะฮะแล้วก็มีเนื้อหมูมาเสริมด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ๆที่อุตส่าห์เอาเนื้อหมูมาเพิ่มมืดแล้วนะฮะตอนนี้ โอ้
ปลาอะไรวะ
ปลาในนะฮะ
ปลาในสีทอง
ตัวตีดเดียวเองเลยอ่ะ ปล่อยอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
โค้ดตูกงตี